ข่าวสดยามเช้านะครับ อยู่กับผมไอสันคูเปอร์นะครับ ทางเราต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ออกอากาศมาหลายวันนะครับ ข่าววันนี้อาจจะน้อยหน่อยนะครับ ต้องขออภัยณที่นี้ด้วย ข่าวแรกนะครับ ทางหน่วยงานแพทย์ เปิดรับสมัครหน่วยแพทย์หน้าใหม่นะครับ ได้เปิดรับสมัครจำนวน 2 รอบด้วยกันนะครับ รอบแรกในวันที่ 21 ตุลาที่ผ่านมานะครับ มีผู้ผ่านการคัดเลือกและบรรจุเข้าทำงานจำนวน 5 คนนะครับ ได้แก่ บินสมิธ เจอราร์ดไนซ่า คีนดอน ซันดานา คามิล่า โบเลโน และไลยาออสบอน และรอบ 2 ในวันที่ 24 ตุลา มีผู้ผ่านการคัดเลือกและบรรจุเข้าทำงานจำนวน 2 คนด้วยกัน ได้แก่ อาเมโด อีมิสัน และฮาริสัน ทวิตเต็ด ต่อมานะครับ ทางสำนักงานตำรวจก็ได้เปิดรับสมัครตำรวจหน้าใหม่เช่นกันนะครับ ในวันที่ 24 ตุลาที่ผ่านมานะครับ มีผู้ผ่านการคัดเลือกและได้บรรจุเข้าทำงานจำนวน 5 คนด้วยกันนะครับ ได้แก่ นิโก มอร์แกน แฟรงก์ กัสตัน อเล็กซานเดอร์ เมติโซ โดมินิก โทเลสเตอร์ และจอห์น เพอร์รีนะครับ ทางบริษัทก็ติดจำกัดนะครับ และเปิดจำหน่ายยานพาหนะอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ สามารถไปซื้อได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ กับผมอดิสันคูเปอร์ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ